สวัสดีครับอยู่กับผมแอดมินบอลนะครับ วันนี้ มีหมวกเข้ามาอีกแล้วนี่ ตัวนี้เป็น Open Face นะครับ HJC ตัวนี้เป็นตัว Open Face นะครับ ตัวนี้เป็น ไอ สี่สิบ เอ็น นะครับ ตัวนี้เป็นหมวกเข้าใหม่นะครับ ที่มาต่อจากตัว ไอ สามสิบ เลยนะครับ จริงๆมันจะมีตัวอีกตัวหนึ่งเป็น เอฟ สามสิบเอ็ด เนาะ เอฟ สามสิบ หรือ เอฟ สามสิบเอ็ด นี่แหละ เนาะตัวนี้จะเป็นตัวแนว Urban เอ่อ Urban Urban Style นะครับ ก็ Urban Urban ดิ Urban Style นะครับ ตัวนี้จะเป็นแนวขี่ในเมืองนะครับ ใช้ขี่กับพวกรถสกูตเตอร์ได้นะครับ แต่ก็ไม่แบ่งแบ่งว่าจะต้องขับเป็นสกูตเตอร์ก็ได้นะครับ จะขับเป็น เอ่อเป็นเวฟเป็นอะไรก็ใช้ใส่ได้นะครับ ตัวนี้ ก็ผมมาดูพามาดูคร่าวๆก่อนนะครับ ตัวนี้ว่า หมวกรอบๆนะครับ เป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ นี่ฮะ จะกลมๆนะครับ ถ้าเราถอดชิวออกมามันจะกลายเป็นครึ่งใบที่มีแว่นด้วยนะครับ ตัวนี้ นี่นะฮะ ตัวนี้เรามีเอ่อสองเอ่อเราจะมีสองสีพื้นนะครับ จะมีเป็นเอ่อ semi flat titanium นะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัว N Gray นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสี กราฟิกนะครับ เราจะมีหลายตัวมากนะผมจะขึ้นให้ดูนะครับปั๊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 บนะครับ ก็ตัวนี้ถ้าเป็นราคาสีพื้นนะครับ จะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นสีกราฟิกนะครับ จะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเนาะตัวนี้ ก็ตัวนี้มีแว่นในตัวด้วยนะฮะนี่ปึ๊บ นี่ แว่นค่อนข้างเต็มนะครับ แว่นค่อนข้างเอ่อใช้ได้เลยเดี๋ยวผมใส่ให้ดูดีกว่า
Two thousand years later.
อ่ะเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับ ว่าแว่นเต็มขนาดไหนนะฮะ นี่ตัวนี้ตัวนี้เป็นโม่ง น็อกเตอร์โจนนะครับเผื่อใครอยากได้นะครับ ทางร้านตอนนี้มีตัวเป็นตัว ไอไว้นะครับ มาแล้วนะครับ ตัวสามร้อยยี่สิบที่ขายดีมากๆเลยนะฮะตัวนี้จะสามร้อยยี่สิบบาทผ้าค่อนข้างลื่นนะครับอ่ะ ผมใส่ให้ดูนะครับว่าแว่นเขาเต็มขนาดไหนเดี๋ยวผมปิดแว่นให้ดูก่อน สายรัดคางเป็นแบบ grip lock นะฮะใช้งานง่ายในเมืองนะครับปึ๊บนี่ นี่ อ่ะดูแว่นนะฮะ นี่นะครับแว่นค่อนข้างเต็มนะครับนี่นะฮะ แว่นเต็มมากนะครับนี่ แว่นเป็นสี smoke นะครับ ตัวนี้ก็ตัวนี้นะครับ เรื่องวัสดุนะครับ เป็นเอ่อ poly เอ้ยแอดละ advance นะครับ advanced polycarbonate เนาะ ตัวนี้วัสดุอ่ะมันมันจะเป็นวัสดุพิเศษจากตัว HJC นะครับ แล้วก็เรื่องตัวชิลนะครับ ที่เขาเคลือบสารนะครับ กันรอยมาให้เรียบร้อยละ ก็กันรอยได้ในระดับหนึ่งนะฮะแต่ไม่ใช่ว่าเอาไปถูกับพื้น <laughs> ไม่ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพามาดูตัวนี้กันนี่ ตัวชูโรงเลย ผมว่าเป็นเป็นสิ่งที่ ทำให้หมวกใบนี้ดีนะครับ ก็เรื่องของตัวตรงนี้นะฮะ เนี่ยครับ มันจะเป็นเหมือนช่อง ไม่ใช่ช่องสิเหมือนเป็นนวมนวมแยกออกมานะครับ นี่นี่ มันเขาเรียกว่าอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มันจะเป็นเหมือนผ้านิ่มๆนะครับ ตรงนี้เป็นหนังหนังหรือผ้าไม่รู้นะฮะนิ่มๆเอามาโอบตรงช่วงช่วงช่วงแก้มเรานะครับ พอเราใส่ไป ขออนุญาตนะฮะขออนุญาตใส่โม่งอีกรอบอ่ะ พอเวลาเราใส่ นะครับ มันจะโอบ นะครับ มันจะโอบช่วงกรามเรานะครับ ตรงนี้นี่ ตรงนี้นะฮะมันจะเป็นเหมือนเอ่อ อะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็เรื่องสายรัดคางนะครับ ที่มีตัว ผ้าก้อนๆตรงนี้มานะครับ ที่ นี่นะฮะตรงนี้นะฮะดำๆเห็นไหมเอ่ย นะที่เอาไว้รัดคางเราตรงนี้นะครับ ซึ่งอยู่ position จากโรงงานมานี่คือตรงเด๊ะๆเลยนะฮะนี่ตรงคางผมพอดีเลย นะครับ ตัวนี้ แล้วก็เรื่องนวมนะครับ นวมตัวนี้สามารถถอดซักได้นะครับ ตัวนี้นี่ ถอดให้ดูนะฮะ ขออนุญาตนะครับแป๊บนึงนะฮะ นี่ ปึ๊บนี่ ปึ๊บ ปึ๊บนี่นะฮะ นวมสามารถถอดซักได้นะครับ นี่นะฮะ สามชิ้นครับนี่ ปึ๊บนี่ฮะ แล้วก็รองรับการติดตั้งบลูทูธนะครับ ตัวนี้รองรับการติดตั้งบลูทูธก็ถ้าตัวบลูทูธก็เราจะมาหนีบหนีบที่ตรงนี้นะครับนี่ พอดีเลยนะครับ ผมว่าหนีบได้นะฮะหนีบได้ เพราะตรงนี้ไม่มีรางแว่นด้วยนะครับ เพราะว่าปกติถ้าหมวกทั่วไปถ้ารางแว่นอยู่ตรงเนี้ย เขาจะใส่รางแว่นไม่ได้นะครับ ตรงนี้ อ่าเอาแล้วก็เรื่องมาตรฐานนะครับ เรื่องมาตรฐานตัวนี้ได้ อี ซี อี ด้วยนะครับตัวนี้ได้ อี ซี อี เอ่อ R R E C E ยี่สิบสองจุดศูนย์หก นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของตัวครึ่งใบ คือได้ได้มาโอเคละตัวนี้ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผม insert นวมให้ดูนะครับ เดี๋ยวผม insert นวมให้ดูว่า สด้านในถอดออกมาจะเป็นยังไงนะฮะ นี่ นี่ ถอดให้ดูทีละชิ้นเลยนะครับ ผมขออนุญาตถอดแป๊บหนึ่งนะฮะ
Two thousand years later.
อ่า นี่นะครับ นี่ ตัวนี้ตัวนวมนะครับ ที่เราจะสามารถถอดออกไปซักได้นะครับ ตัวนี้ นี่นะฮะ นี่นวม ตัวนี้เป็น shelf สอง เอ็กซ์ แอล นะฮะ อ่า เรื่อง shelf นะครับ ตัวนี้ shelf จะมีทั้งหมด เอ่อ สอง shelf อ่า สอง shelf นะครับ จะมี shelf เอ่อ S M L นะครับ แล้วก็ไปเป็น เอ่อ shelf เอ็กซ์ แอล กับ สอง เอ็กซ์ แอล นะครับ ตัวนี้จะเป็น shelf ที่สองนะครับ คือเป็น shelf เอ็กซ์ แอล กับ สอง เอ็กซ์ แอล เนาะ ตัวนี้ ก็ถ้าในเรื่องเรื่อง เรื่องใส่สบายอ่ะผมว่าขับสบายแน่นอนครับตัวนี้เพราะว่าเป็นหมวกเอ่อ urban นะครับ urban style ที่เรา ขับแบบในเมืองชิลๆนะครับ ก็ถ้าขับไปออกทริปผมว่านี่ดีเลยดีเลยนะครับ ตัวนี้ดีเลย เพราะว่าด้วยเรื่องที่มีช่องลมด้านบนที่ค่อนข้างใหญ่นะฮะนี่ครับแต่แต่ไม่มีรูลมหลังออกนะครับ ตรงนี้จะไม่มีรูลมหลังออกนะฮะก็คือมันจะโฟอยู่ในหมวกเลยนะครับ ตัวนี้จะโฟอยู่ในหมวกเลยอ่า แล้วก็เรื่องชิลนะครับ ตัวนี้ชิลอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ คือตัวนี้ มันเคลือบสารเอ่อกันรอยมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีเรื่องของหมุด tear off นะครับ ที่เราสามารถซื้อหมุดเออเอ้ยไม่ใช่หมุด tear off สิหมุดกันฝ้านะครับ ตัวนี้จะมีกันฝ้าใส่ได้นะครับนี่ฮะเป็น Pinlock นะครับ ตัวนี้สามารถหาซื้อ Pinlock ใส่ได้นะครับ แล้วก็เรื่อง เอ่อระบบกลไกนะครับ ที่ผมจะเตือนอยู่ตลอดตัวนี้เรื่องกลไกแว่นนะครับอย่าใช้มือดันขึ้นนะฮะ ตัวนี้อันตรายนะครับ ระวังด้วยการใช้งาน ตัวนี้นะครับ เรื่องสีนะครับ ตอนนี้เรามีทั้งหมดเอ่อ ประมาณห้าหกสีอ่ะก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับจะเป็นตัวลายกราฟิกเนาะแล้วก็จะมีสีพื้นอีกสองนะครับ เป็นตัว เอ็น เค นะครับ แล้วก็ semi เอ่อ flat ไทเทเนียมนะครับ ตัวนี้ก็ ยังไงก็ถ้าใครนะครับสนใจตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ว่ามีสีอะไรบ้างลูกค้าลองเข้าไปเลือกดูได้นะครับ ตัวนี้ก็ยังไงก็ฝากเอ่อร้านนะครับ แอปส้มนะครับ แอปน้ำเงินนะครับ แล้วก็แอปม่วง แอปขาวนะครับ ตัวทีเนาะก็ตัวนี้เป็น HJC นะครับ ไอ สี่สิบ เอ็น นะครับ ตัวนี้นี่ นะครับ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ตัวนี้แล้วก็เรื่องร้านหน้าร้าน Fasttrack นะครับ ก็ใครที่จะมาร้าน Fasttrack เนาะ พิมพ์เข้าไปใน Google ได้เลยเนาะแล้วเราก็พิมพ์ว่า Fasttrack นะครับ Superbike เดี๋ยวเขาจะขึ้นมาอันแรกเลย ผมกล้าการันตีเลยว่าขึ้นมาแรกแน่นอน นะครับ เพราะว่าน่าจะมีที่เดียวในไทยนะครับ โอเค ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ